มาดูเพลง Baby Shark กันบ้างดีกว่านะคะขอแสดงความยินดีด้วยถือว่าเป็นเพลงแรกเลยนะคะที่มียอดวิวทะลุ 10,000 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ชวนมาแสดงความยินดีกับข่าวสุดปังอลังการนะคะของคลิปขวัญใจคุณหนูๆอย่าง Baby Shark ค่ะที่ล่าสุดนะคะก็สร้างประวัติศาสตร์ทำยอดวิวบน YouTube ทะลุ 10,000 ล้านครั้งเป็นคลิปแรกของโลกเลยนะคะหลังจากที่มีการปล่อยเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2016 หรือว่ากว่า 5 ปีมาแล้วโดยเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานของแบรนด์เพื่อการศึกษาจากเกาหลีใต้อย่าง Pinkfong นั่นเองซึ่งตัวผู้ก่อตั้งนะคะเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราตอนที่เขาเนี่ยมาเมืองไทยนะคะว่าไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยว่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ร้อนแรงมากขนาดนี้ โดยนอกจากจะเป็นคลิปแรกบน YouTube นะคะที่ทำยอดวิวทะลุหมื่นล้านแล้วคลิปเพลงที่พูดถึงครอบครัวปลาฉลามที่มีตั้งแต่พ่อแม่ลูกฉลามไปจนถึงปู่ย่าตายายฉลามเพลงนี้นะคะก็ยังคงรั้งตำแหน่งแชมป์คลิปบน YouTube ที่มียอดวิวสูงสุดตลอดกาลต่อไปด้วยค่ะ โดยทิ้งห่างรองแชมป์ก็คือเพลง Despacito นะคะผลงานเพลงแดนซ์สุดเซ็กซี่โดย Luis Fonsi นะคะศิลปินจากเปอร์โตริโกเกือบ 3,000 ล้านวิว ส่วนอันดับที่ 3 นะคะคลิปยอดวิวบน YouTube สูงสุดตลอดกาลนั้นก็คือเพลงเสริมสร้างพัฒนาการเด็ก Johny Johny Yes นะ Papa นะคะจากช่อง LooLoo Kids ยอดวิวกว่า 6,100 ล้านครั้งค่ะอันดับที่ 4 นะคะเพลง Shape of You จากเจ้าพ่อเพลงรัก Ed Sheeran นะคะยอดวิวกว่า 5,500 ล้านครั้งและอันดับที่ 5 นะคะนั่นก็คือเพลง See You Again ซึ่งเป็นเพลงประกอบหนัง Fast and Furious ภาค 7 นะคะผลงานของ Wiz Khalifa featuring กับ Charlie Puth ก็มียอดวิวกว่า 5,300 ล้านครั้งค่ะ อยากขอแสดงความยินดีด้วยกับครอบครัวปลาฉลามนะคะสุดปังอลังการมากๆเลยทีเดียว
<chuckles> ไม่มีใครร้องไม่เป็นนะคะ
ค่ะ